สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวหยกนะคะ ซึ่งปู้ได้นำสูตรนะคะมาจากเพจเจ๊กระบอกห้องเย็นซันมารีนค่ะ สูตรนี้เปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เผ็ดไม่มากค่ะ รสชาติบอกได้เลยว่าแซ่บมากๆนะคะ ทำก็ง่ายด้วยสีก็สวยด้วยค่ะ สำหรับสูตรนะคะก็ตามนี้เลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ จะเป็นแบบคั้นสดหรือว่าเป็นน้ำมะนาวสดแช่แข็งก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ขอให้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้เกรด เอ นะคะ รสชาติเขาจะได้หวานนะคะ หวานแบบหอมหวนหอมนวลค่ะ ขอเป็นเกรดที่ไม่ต้องผสมน้ำตาลทรายนะคะ จะดีที่สุดเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ อันนี้ปู้ใช้ทั้งแดงทั้งเขียวปนกันนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมไทย กระเทียมไทยตามสูตรนะคะ เขาจะแกะเปลือกนะคะ แต่ปู้ใช้แบบไม่แกะเปลือกค่ะ เกลือค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ขอเป็นเกลือ เป็นเกลือแกง เกลือบ้านแบบนี้นะคะ ไม่ใช้เป็นเกลือปรุงทิพย์นะ ทำกับข้าวต้องใช้เกลือแบบนี้เท่านั้นค่ะ ผงชูรสค่ะ
สูตรนี้ก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ตัดออกหรือว่าลดปริมาณลงค่ะ แล้วก็น้ำต้มสุก
รากผักชีนะคะ ก็จะใช้ทั้งตัวรากตัวก้านแล้วก็ตัวใบนะคะ ใช้รวมกันผสมกันทุกอย่างค่ะ ใบโหระพา แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถปั่น ปั่นให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายเสร็จเร็วในพริบตาเลยค่ะ นี่นะคะ ปู้จะปั่นประมาณประมาณนี้นะคะ ดูสิคะสีสวยมากๆ สีเขียวหยก สีเขียวมรกตเลยค่ะ เมื่อกี้ปู้เอาไปชั่งน้ำหนักให้นะคะ ทำออกมาแล้ว อันนี้เป็นสูตรเล็กนะ จะได้ แปดร้อย กรัมค่ะ หรือว่า แปดร้อย มิลลิลิตร นะคะ เป็นสูตรเล็กสำหรับทำกินในบ้านค่ะ เวลามีปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ แต่สำหรับใครที่จะทำขายก็คูณสูตร double สูตรได้เลยค่ะ น้ำจิ้มนี้นะคะ จะเอาไปกินกับพวก เอาไปจิ้มกับพวกของทะเลซีฟู้ดนะคะ เอาไปยำหอยนางรม ยำทะเล
เอาไปยำปูอัด ยำลูกชิ้นปลา ยำแมงกระพรุนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปราดตัวกุ้งแช่น้ำปลา ก็เด็ดค่ะ
วิธีการเก็บรักษานะคะ จะอยู่ในตู้เย็นนะคะ ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันในช่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าเผื่ออยากเก็บไว้ใช้นานๆ ก็กรอกใส่ขวดพลาสติกนะคะ หรือว่าใส่ในกล่องทัพเปอร์แวร์อะไรก็ได้นะคะ ก็เก็บในช่อง freeze ได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ
ต้องขอขอบคุณเพจเจ๊กระบอกมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปแบบนี้นะคะ ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ